สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องพับจีบกลีบบายศรีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การเย็บแบบบัวนะครับ เย็บกลีบบัวนะครับ เย็บแบบนะครับ สำหรับตกแต่งกระทงนะครับ หรือว่าจะเป็นพานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พานสู่ขวัญพานขอขมานะครับ หรือพานขันหมากนะครับหรือจะเป็นพานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในงานมงคลนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับคลิปนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังหัดทำเริ่มทำนะครับ ในการเตรียมนะครับตัวแบบนะครับ ผมจะใช้เป็นโฟมยางนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ เราก็ใช้เป็นใบตองนะครับ แบบนี้นะครับ ใบตอง ตัดเป็นแบบก็ได้นะครับ แล้วโฟมยางมันสะดวกอย่างหนึ่งคือเราสามารถตัดเก็บไว้ได้ เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ในตอนที่เรามีเวลาว่างนะครับ หันไปคนละด้านนะครับ แล้วเราก็ใช้แบบนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ มาทาบ ใช้ปากกาวาดหรือจะใช้กรรไกรตัดทาบลงไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะได้แบบนะครับ แล้วเราก็มาเย็บขอบนะครับ เก็บขอบตรงนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ อ่า อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมาเลือกใบตองเนาะ ใบตองที่ใช้เย็บนะครับ ก็ ให้เลือกที่เป็น สีสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ให้เราเลือก ที่เป็นหางตองนะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนที่มันแข็งนะครับ ส่วนที่มันแข็งส่วนนี้มันเย็บยากนะครับ เราก็ไม่ต้องเอา เราก็ตัดเตรียมไว้แล้วก็ผึ่งลมไว้สักนิดนะครับ ให้มันแห้งนะครับ มันจะได้เย็บง่ายนะครับ แต่ไม่ใช่ไว้ไว้จนเหี่ยวนะ ก็คือตั้งไว้ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเป็นมือใหม่แล้วทำแล้วมันแตกนะครับ แล้วก็ ผึ่งไว้มันสะเด็ดน้ำ นะครับ อย่าให้มันเปียกน้ำแบบนี้ ตัดมาสัก นิ้วครึ่งนะครับ หรือหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ ทำไมถึงตัดแบบนี้นะครับมันจะได้หยิบใช้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่ดูอยู่นะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์นะครับหรือยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ หลังจากเราได้ตัวแบบแล้วนะครับ เราก็มาใส่ยอดนะครับเก็บยอดตรงนี้ก่อน การเย็บขอบ อ่าลืมบอกนะครับถ้าเกิดว่า เวลาจะเอาไปประกอบนะครับแล้วก็ใส่ลวดเข้าไปด้านในแล้วก็ประกอบได้นะครับ แต่จะว่าทำไมประกอบยากนะครับ ตัวเวลาเราเย็บขอบเนี่ยถ้าเกิดเราฉีกใบตองใหญ่นะครับขอบมันก็จะหนานะครับ ได้ความหนา ตัวเย็บแบบเนี่ยเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องให้ขอบหนามากนะครับ ถ้าขอบหนามากเนี่ยมันดูเทอะทะนะครับ พับครึ่งเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็พับเข้าไปนะครับแล้วก็ อาจจะเห็นไม่ชัดทบกลับแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วเราก็สอดเข้ามา พยายามดันให้ไปถึง สันด้านในนะครับ แล้วเราก็เย็บวิธีการจับแม็กก็เย็บจากด้านล่างแบบนี้ ถ้าด้านหลังมันไม่ถึงเราก็เย็บอีกรอบนึงนะครับ จะมีเสียงรถเสียงอะไรนะครับต้องขออภัยด้วยนี่เสียงฝน มานั่งถ่ายอยู่หน้าบ้านนะครับ ยังไงเวลาดูคลิปนะครับถ้าเกิดโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับก็ ขอความกรุณานะครับอย่าเลื่อนผ่านนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อ ให้ทางช่องเนี่ยมีรายได้จากตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะนะครับเพราะว่าคนติดตามไม่ได้เยอะนะครับ แต่ก็คือว่าไม่ได้ว่าหวัง รายได้จากตรงนี้ทางเดียวหรอกก็คือว่าเราทำไปเพื่อที่จะ เผยแพร่นะครับความรู้ที่เรามีนะครับ แล้วก็ ส่วนรายได้ตรงนั้นมันก็เป็นผลพลอยได้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นการสนับสนุนหลักนะครับของช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่อยากสนับสนุนนะครับ เยอะๆให้มีรายได้นะครับก็แค่นี้แหละครับแค่ดูคลิปแล้วก็แชร์คลิป ดูคลิปแหมไม่ข้ามโฆษณานะครับก็เป็นพอนะครับถือว่าเป็นกำลังใจแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับในการซื้ออุปกรณ์นะครับมาทำ แล้วก็เย็บขอบแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จน สุดตัวแบบนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เราก็จับไว้แบบนี้ เย็บด้านหลังนะครับ เพื่อไม่ให้มันดีดนะครับ นะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับการ เย็บแบบนะครับ เย็บขอบแบบ สำหรับเอาไว้ตกแต่งนะครับ พานอะไรต่างๆ แล้วเวลานะครับอ่าอีกนิดนึงนะครับขอแนะนำอีกนิดนึง ก่อนที่เราจะเย็บกลีบดอกไม้ใส่หรือเย็บกลีบอะไรใส่ลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันจะประกอบยากนะครับ เราก็ใช้ลวดนะครับ เนี่ยลวด นี่ผมใช้เป็นลวดเบอร์ยี่สิบนะครับลวดสังกะสี หรือจะเป็นเบอร์สิบแปดก็ได้นะครับในเบอร์สิบแปดมันจะแข็งไปหน่อยนึง แข็งกว่านี้หน่อยอันนี้คือลวดเบอร์ยี่สิบนะครับ เนี่ยขนาดนี้ ลวดที่เราทำบายศรีนี่แหละเราก็ดามเข้าไป ก่อนที่เราจะเย็บกลีบดอกไม้เข้าไปเนี่ย หรือถ้าไม่ไม่อยากให้มันอยู่แบบนี้เราสอดเข้าไปด้านในตรงนี้ก็ได้นะครับ สอดเข้าไปลึกๆถ้าเกิดมีลูกแม็กก็แกะออกนะครับ ก็ดามลวดเข้าไปแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดามลวดก่อนเนี่ยใส่ตัวแบบเนี่ยเรามาเย็บบางทีมันจับแล้วมันบาดมือนะครับ จับยากตอนที่เราเย็บขอบเนี่ย แต่ตอนที่เราเย็บกลีบดอกไม้เนี่ยเราก็ จับได้อยู่เออมันก็เหมือนกันอะเนาะ แล้วเราค่อยเย็บกลีบเข้าไปนะครับ เวลาเราไปประกอบไปเสียบมันก็จะง่ายนะครับ ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ ทำแบบนะครับ แบบบัวนะครับเย็บแบบเย็บขอบแบบนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็ไม่แล้วแต่ใครจะเรียกละ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปจนมาถึงจบคลิปนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ